ข่าวสั้นทันใจโดย เอเชียสปอร์ต ดอท คอม อดีตตำนานปีศาจแดงลุมจวกราล์ฟ รังนิก แผน สี่ สอง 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 โคตรไม่เวิร์ก จากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในพรีเมียร์ลีกของราล์ฟ รังนิกกุนซือใหญ่ชาวเยอรมนีของทีมปีศาจแดง ทำให้อดีตตำนานนักเตะของทีมปีศาจแดงทั้งเวนรูนี่และริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แผนการเล่นของราล์ฟ รังนิกนะครับบอกว่าทีมชุดนี้เนี่ยไม่ค่อยเวิร์กสักเท่าไหร่ โดยเวนรูนี่นะครับได้กล่าวว่า ผมคิดว่าทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชานั้นมีจุดจบอย่างไร แต่กับผู้จัดการทีมคนใหม่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ได้ แต่ผมก็มั่นใจเลยนะครับว่าเขาจะต้องเจอกับความกดดันอย่างมหาศาลแน่นอน เขาเข้ามาพร้อมกับระบบการเล่น สี่ สอง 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 ซึ่งผมดูแล้วมันไม่ค่อยเวิร์กนี่ มันไม่เหมาะกับนักเตะที่มีอยู่ของทีมแมนยูในตอนนี้ เขาจำเป็นจะต้องหานักเตะที่ถูกต้องกับระบบที่เขาจะใช้ ส่วนทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้กล่าวนะครับว่า
ผมคิดว่าระบบการเล่นของแมนยูมันยังดูสับสน บางทีผมก็เห็นเขาเล่นกองหลังสามคน บางทีผมก็เห็นเขาเล่น สี่ สี่ สอง สรุปแล้วมันคือระบบอะไรกันแน่ คุณต้องมีความชัดเจนกับระบบของคุณ ไม่อย่างนั้นนักเตะจะเกิดความสับสน